สวัสดีค่ะพี่ๆกราบสวัสดีพี่ๆชาวพระเครื่องทุกท่านนะคะ วันนี้มาพบกับช่องน้องแก้วตาพระเครื่องกันอีกเช่นเคยค่ะพี่คะน้องขออนุญาตฝากช่องทางในการติดต่อเช่าบูชาพระนะคะ พี่ๆท่านใดสนใจองค์ไหน อี พี ไหนนะคะ สามารถโทรโดยตรงมาที่เบอร์ ศูนย์หกหนึ่งสี่เก้าศูนย์ศูนย์หนึ่งหนึ่งหก ได้เลยค่ะพี่ๆเบอร์โทรนี้นะคะ โทรได้แอดไลน์ได้เลยนะ หากมีองค์ไหนที่ชมแล้วชอบชมแล้วใช่ถูกใจอยากจะปิดพระจากทางร้านน้องไปก็สายด่วนสายตรงมาหากันได้เลยค่ะพี่ๆค่ะน้องจะเน้นย้ำค่ะพี่แจ้งกันในทุกคลิปทุก อี พี ตลอดเนาะว่าพระน้องนะคะ ได้มาหลากหลายที่มาหลากหลายคณาจารย์ค่ะพี่คะต่างที่มาต่างวาระกันเลย น้องอยากให้พี่ๆทุกท่านนะคะ เลือกชมให้ชอบดูให้ใช้ดูให้ละเอียดถี่ถ้วนนะคะ ก่อนจะตัดสินใจเช่าบูชาพระจากทางร้านไปนะคะ น้องเองนำมาเปิดในราคาแบ่งปันนี้ค่ะพี่ค่ะ บางองค์อาจจะทราบที่บ้างไม่ทราบที่บ้างต้องกราบขออภัยด้วยนะคะ เดี๋ยวเริ่มด้วยเหรียญแรกองค์แรกค่ะพี่ อันนี้จะเป็นแหนบนะคะพี่ค่ะเป็นแหนบ แหนบหลวงพ่อเงินค่ะพี่ เผื่อพี่ๆท่านใดนะคะ สนใจนะพี่ๆนะได้มาเป็นแหนบนะคะ ร้านเรามีบริการเก็บเงินปลายทางนะพี่นะ สะดวกรวดเร็วทันใจเหมือนเดิมค่ะพี่ของถึงมือพี่เมื่อไหร่นะคะ สามารถชำระเงินกับบุรุษไปรษณีย์แล้วรับพัสดุกันไปได้เลยนะคะ แหนบรายการนี้นะคะแหนบหลวงพ่อเงินค่ะพี่ สวยจัดชัดเจนแบบนี้เลยนะคะ ได้ไปเดิมๆเลยค่ะพี่ๆค่ะไม่ผิดหวังกันแน่นอนนะคะ ทุกอกทุกใจก็สายด่วนสายตรงหาน้องได้เลยค่ะพี่รายการนี้องค์นี้นะคะ น้องขอที่ หกร้อยบาทค่ะพี่ค่ะหกร้อยบาทนะ ยังเปิดราคาพิเศษเหมือนเดิมค่ะพี่หนึ่งองค์หนึ่งองค์ หกร้อยบาทสององค์หนึ่งพันบาทค่ะพี่ค่ะ เหมือนเดิมนะคะพี่ค่ะรายการนี้รายการที่สองค่ะพี่ เป็นนี่เลยพระปิดตานะคะ ผิวแบบเก่าๆกร่อนๆคราบแน่นๆเลยพี่ๆค่ะรายการนี้เนาะ คราบแน่นๆเลยนะสำหรับพี่ๆท่านใดที่ถูกอกถูกใจนะคะ น้องนี่เลย แบ่งปันให้พี่ๆทุกท่านเลยนะคะ องค์นี้รายการนี้ค่ะพี่องค์นี้รายการนี้เอาไปที่ หกร้อยบาทเช่นกันค่ะพี่ขาหกร้อยบาทเช่นกันนะคะ ลำดับต่อไปรายการที่สามค่ะพี่ขารายการที่สามจะเป็นเหรียญนี้เลย เหรียญ กระไหล่เงินนะคะ นี่ท้าวเวสสุวรรณนะคะพี่ขาเหรียญท้าวเวสนะคะ วัดจุฬามณีค่ะพี่พี่ เหรียญท้าวเวสวัดจุฬามณีนะคะท้าวเวสสุวรรณโค้ดชัดเจนแบบนี้ค่ะพี่ เหรียญสวยจัดเลยนะคะ พี่ขาเหรียญสวยจัดเลยนะอุ้ยขอขออภัยค่ะพี่ค่ะชนขาตั้งกล้องนะคะ เหรียญท้าวเวสผิวสวยๆเลยนะคะพี่พี่ขานี่ เม็ดหูเม็ดตานะคะ เห็นกันประมาณนี้เลยด้านหลังนะคะ เห็นเส้นสายเห็น อ่า เห็นโค้ดชัดเจนแบบนี้นะคะ ไฟไม่ค่อยแจ่มค่ะพี่ต้อง เห็นโค้ดชัดเจนแบบนี้นะคะ เจ็ดสามหก ค่ะพี่ รายการนี้องค์นี้เอาไปที่หกร้อยบาทเช่นกันนะคะพี่ค่ะ หกร้อยบาทเช่นกันนะคะ ลำดับต่อไปรายการต่อไปค่ะพี่เดี๋ยวไม่รอช้าเปิดต่อด้วยนี่เลย รายการนี้เลยนะคะ เป็น พระมเหสวนหัวกลับค่ะพี่ค่ะ เหรียญพระมเหสวนหัวกลับนะคะ สวยๆเลยค่ะพี่ เหรียญเดิมๆเนาะ สองยาวนิดนึงนะพี่นะ พระมเหสวนองค์นี้รายการนี้นะคะ พี่ค่ะ องค์นี้รายการนี้เนาะ แบ่งปันให้พี่ที่หกร้อยบาทเช่นกันค่ะพี่ค่ะ หกร้อยบาทเช่นกันนะ ดูชอบดูใช่จัดกันไปได้เลยค่ะพี่ค่ะ นี่เนื้อหาโดยรวมประมาณนี้เลยนะคะ พี่ประมาณนี้เลยนะ ด้านหน้าด้านหลังนะคะ สวยๆเลยค่ะพี่รายการนี้ไปที่หกร้อยบาทนะคะ ลำดับต่อไปรายการต่อไปเป็นพระสมเด็จค่ะพี่ค่ะ พระสมเด็จนะคะ ผิวเก่าๆสวยๆเลยนะคะ นี่กร่อนๆเก่าๆแบบนี้เลยค่ะพี่ๆโดยรวมนะคะ ด้านหน้าด้านหลังประมาณนี้นะคะ พี่ค่ะประมาณนี้นะ ผิวพรรณต่างๆค่ะพี่ค่ะ เนื้อหามวลสารค่ะพี่ องค์นี้รายการนี้นะคะ ขออนุญาตแบ่งปันให้กับพี่ๆทุกท่านเลยนะ ขออยู่ที่องค์ละหกร้อยบาทเท่านั้นค่ะพี่ค่ะ หกร้อยบาทนะคะ รับสององค์ขึ้นไปนะคะ มีจัดส่งฟรีนะคะพี่ค่ะ สององค์ขึ้นไปจัดส่งฟรีปลายทางค่ะพี่ หนึ่งองค์มีค่าจัดส่งห้าสิบบาทนะคะ รับสององค์ขึ้นไปจัดส่งฟรีให้นะคะ ปลายทางค่ะพี่ค่ะ ไม่บวกเพิ่มกันเลยนะคะ ลำดับต่อไปรายการต่อไปเป็นพระสมเด็จหลวงปู่ภูค่ะพี่ ผิวสวยๆกร่อนๆเก่าๆแบบนี้ค่ะพี่ค่ะ กร่อนๆเก่าๆเลยนะคะ ด้านหน้าด้านหลังค่ะพี่สวยจัดชัดเจนนะคะ ผิวเก่าผิวเดิมนะคะ ผิวสวยแบบนี้เลย รายการนี้องค์นี้นะคะ ขอที่หกร้อยบาทเช่นกันค่ะพี่ค่ะ ใครดูชอบดูใช่จัดกันไปได้เลย ไม่ต้องรอช้านะคะพี่ค่ะ สวยแบบนี้เดิมแบบนี้เลยนะคะ ลำดับต่อไปรายการต่อไปค่ะพี่เป็นพระสมเด็จ เกศชโยนะคะ สมเด็จเกศชโยผิวเก่าๆสวยๆค่ะพี่ผิวเก่าๆสวยๆนะ ด้านหน้าด้านหลังนะคะพี่ค่ะเนื้อหาเดิมๆแบบนี้เลยผิวสวยๆนะคะ รายการนี้องค์นี้ได้ไปไม่ผิดหวังค่ะพี่หน้าสวยนะคะแขนลึกฐานชัดแบบนี้นะคะพี่ค่ะรายการนี้ไปที่หกร้อยบาทเท่านั้นค่ะพี่ค่ะหกร้อยบาทนะคะ ลำดับต่อไปรายการต่อไปเป็นพระสมเด็จค่ะพี่ พระสมเด็จวัดระฆังนะคะผิวเก่าๆสวยๆเหมือนเดิมค่ะพี่เนื้อหามวลสารประมาณนี้เลยนะคะ ด้านหน้าด้านหลังค่ะพี่ดูให้ชอบดูให้ใช่ดูให้ช้าดูให้ชัดนะคะพี่ค่ะ เลือกดูให้ละเอียดดูให้ถี่ถ้วนดูให้ถูกใจค่ะพี่ก่อนจะตัดสินใจเช่าบูชากันไปนะคะ องค์นี้รายการนี้นะคะพี่ขาขอที่ หกร้อยบาทเท่านั้นค่ะพี่ขาหกร้อยบาทนะคะ ลำดับต่อไปเป็นพระสมเด็จเช่นกันค่ะพี่ค่ะวันนี้เปิดพระสมเด็จรัวๆกันเลยนะคะ สวยๆเลยค่ะพี่พี่ดูผิวพรรณโดยรวมรอบรูปรอบองค์ก่อนนะคะ ประมาณนี้เลยนะคะพี่ขาเดี๋ยวน้องตีกล้องให้ดูกันใกล้ๆนะคะ เดี๋ยวตีกล้องกันนะคะพี่ค่ะ เนื้อหามวลสารโดยรวมนะคะพี่ขานี่เห็นไหมใกล้ๆสวยๆเลยซูมให้เห็นกันชัดๆแบบนี้นะคะพี่ขา หนึ่งองค์หกร้อยบาทสององค์ หนึ่งพัน บาทค่ะพี่ราคาโปรโมชั่นให้กับพี่ๆทุกท่านเลยนะคะ รีบจับรีบจองรีบทักรีบโทรกันมานะพี่นะช้าหมดอดนะพี่นะรายการนี้องค์นี้ไปที่หกร้อยบาทเช่นกันค่ะพี่ขาหกร้อยบาทนะคะ ลำดับต่อไปรายการต่อไปค่ะพี่จะเป็นพระสมเด็จนะคะรายการนี้นะคะพี่ๆมีเอ่อ เปียกทองด้านหน้านะคะพี่ขามีเปียกทองด้านหน้าแบบนี้นะ โดยรวมประมาณนี้เลยค่ะพี่ขารอบรูปรอบองค์ประมาณนี้เลยนะ ทุกรูปทุกองค์สามารถขอรูปภาพเพิ่มเติมได้เลยนะคะ หากมีองค์ไหนที่ชมแล้วชอบชมแล้วใช่ถูกใจนะคะ ทักมาสอบถามขอรูปภาพเพิ่มเติมกันได้นะคะพี่ขา รายการนี้องค์นี้เอาไปที่หกร้อยบาทเท่านั้นค่ะพี่ขาหกร้อยบาทนะคะ ไปกันต่อค่ะพี่เป็นหลวงปู่ทวดนะคะ หลวงปู่ทวดกล่องไม้ขีดค่ะพี่ขา เป็นเหรียญรูปเหมือนหลวงปู่ทวดนะคะ กล่องไม้ขีดแบบนี้เลยค่ะพี่พี่ ด้านข้างด้านหลังนะคะ ด้านหลังเป็น เจ ดี แบบนี้ค่ะพี่ค่ะ ด้านหลังเป็น เจ ดี เนาะ ดูกันช้าๆชัดๆดูให้ชอบดูให้ใช่นะคะ แจ้งกันตลอดนะพี่นะ พี่ดูผิวพรรณดูความเก่าความเดิมดูเนื้อหานะคะ น่าเป็นเนื้อว่านนะพี่นะ พิมพ์กล่องไม้ขีดนะคะพี่พี่ สวยเดิมเก่าเดิมจัดเลยค่ะพี่ค่ะ ได้ไปไม่ผิดหวังกันแน่นอนนะคะ ทุกรูปทุกองค์นะคะ พี่สามารถทักมาสอบถามขอรูปภาพเพิ่มเติมจากน้องได้เลยนะคะ ก่อนจะตัดสินใจเช่าบูชากันไปนะคะพี่ค่ะ องค์นี้คือเม็ดหูเม็ดตาชัดๆนะคะ ริ้วหน้าผากริ้วจีวรเห็นกันชัดเจนแบบนี้เลยค่ะพี่ค่ะ ลำดับต่อไปรายการต่อไปนะคะ เป็นพระเนื้อกระเบื้องค่ะพี่ ด้านข้างนะคะนี่ด้านหลัง เป็นรอยคล้ายๆผ้าปั๊มปั๊มมาพี่ รายการนี้นะคะ ด้านหลังค่ะพี่ค่ะสวยเดิมเก่าเดิมประมาณนี้เลยนะคะ องค์นี้รายการนี้ขอที่ หกร้อยบาทเท่านั้นค่ะพี่ค่ะหนึ่งองค์หกร้อยบาทสององค์ หนึ่งพัน บาทนะคะ ราคาโปรโมชั่นเลยนะคะพี่พี่ค่ะ รายการต่อไปองค์นี้ค่ะพี่ได้เป็นพระ ปิดตาหลวงปู่โตะนะคะ ด้านหลังค่ะพี่ ประมาณนี้เลยนะคะนี่กล้องจะสั่นนิดนึงนะพี่นะวันนี้ ใต้ฐานมีตะกรุดสองดอกนะคะพี่ขา เห็นกันชัดๆแบบนี้นะคะ รายการนี้องค์นี้เอาไปที่หกร้อยบาทเท่านั้นค่ะพี่ขาหนึ่งองค์หกร้อยบาทสององค์ หนึ่งพัน บาทค่ะพี่ค่ะราคาโปรโมชั่นเลยนะอย่าลืมแจ้ง อี พี มาให้น้องด้วยนะคะพี่ขาจะได้ไม่พลาดกันเนาะ ใครเข้ามารับชมกันครั้งแรกนะคะฝากกดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยค่ะพี่ค่ะจะได้ไม่พลาดในทุกคลิปทุก อี พี นะคะน้องลงคลิปทุกวันค่ะพี่ มีองค์ไหนที่ชอบองค์ไหนที่ใช่ก็จากกันไปได้เลยค่ะพี่ค่ะ หนึ่งองค์หกร้อยบาทนะคะสององค์ หนึ่งพัน บาทค่ะพี่ ประมาณนี้องค์นี้นะคะพี่ค่ะประมาณนี้องค์นี้แบบนี้รายการนี้เอาไปที่หกร้อยบาทค่ะพี่ค่ะพระนางพญานะคะ ลำดับต่อไปรายการต่อไปค่ะพี่ๆลำดับต่อไปรายการต่อไปเลยนะเป็นพระปิดตาค่ะพี่ค่ะเอ้ยไม่ใช่ปิดตาเลยเป็นพระอ่าพระเนื้อดินค่ะพี่ คล้ายพระสมเด็จนะคะไม่แน่ใจว่า เรียกพระอะไรนะพี่นะ รายการนี้องค์นี้นะคะพี่ค่ะรายการนี้องค์นี้เอาไปที่ หกร้อยบาทค่ะพี่พี่หกร้อยบาทนะคะผิวเก่าๆเลยคราบหิ้งๆแบบนี้เลยนะคะเนื้อหาสวยๆค่ะพี่เห็นไหมคราบเต็มรูปเต็มองค์แบบนี้เลยนะคะ รายการนี้องค์นี้เอาไปที่หกร้อยบาทเท่านั้นนะคะพี่ขาหกร้อยบาทเท่านั้นพอนะลำดับต่อไปค่ะพี่เดี๋ยวเปิดต่อด้วยรายการนี้เลยเป็นพระสมเด็จนะคะคุณลุงท่านเลี่ยมอ่าไม่ได้เลี่ยมเนาะแต่ใส่ถุงถุงกันชำรุดไว้ให้นะคะพี่ๆขาจะได้ไม่กระทงกระเทาะกันเนาะ รายการนี้ก็คือเก่าเดิมค่ะพี่ เส้นเล็กๆบางๆนะพี่นะไม่แน่ใจเขาเรียกพิมพ์อะไรเหมือนกันนะพี่ๆนะ องค์นี้ผิวเก่าเนื้อสวยแบบนี้ค่ะพี่ผิวเก่าเนื้อสวยเลยนะ องค์นี้รายการนี้น้องขอที่ รายการนี้เอาไปที่หกร้อยบาทค่ะพี่ขาหกร้อยบาทนะคะเดี๋ยวไปต่อด้วยนี่เลย พระล่วงรางปืนนะคะพระล่วงทรงว่าวหลังรางปืนค่ะพี่ พี่ดูเนื้อหาด้านหลังด้านหน้านะคะอื้อหือ ขึ้นเม็ดแตกแบบนี้เลยค่ะพี่ เก่าเดิมจัดเลยนะคะผิวพรรณต่างๆเนื้อหามวลสารต่างๆรอบรูปรอบองค์นะคะพระล่วงทรงว่าวหลังรางปืนแบบนี้ค่ะพี่ รายการนี้องค์นี้เอาไปที่ หกร้อยบาทพอค่ะพี่ค่ะหกร้อยบาทนะดูชอบดูใช่จัดไปได้เลยค่ะพี่ค่ะองค์ไหนยังดูไม่ชอบไม่ใช่นะคะสามารถทักสอบถามขอรูปภาพเพิ่มเติมนะคะจะได้ดูให้ละเอียดถี่ถ้วนก่อนตัดสินใจไปได้นะคะพี่พี่ค่ะ ลำดับต่อไปรายการต่อไปนะคะจะเป็นเหรียญค่ะพี่เหรียญรูปเหมือนนะคะหลวงพ่อ หลวงพ่อสุดวัดกาหลงค่ะพี่ค่ะ รายการนี้นะคะพี่ขาหลวงพ่อสุดนะคะ วัดกาหลงค่ะพี่เก่าเดิมสวยเดิมแบบนี้เลยนะคะนี่ ด้านหลังเหรียญนะคะมีชำรุดสึกหรอเนาะตามสภาพนิดนึงนะพี่นะขอบตัดด้านข้างนะคะ รายการนี้เอาไปที่หกร้อยบาทค่ะพี่ขาหกร้อยบาทนะคะ ลำดับต่อไปรายการต่อไปจะเป็นเหรียญค่ะพี่เหรียญรูปเหมือนนะคะพี่ขาเหรียญรูปเหมือนเนาะ พระครูอารุณศิลาวัฒน์นะคะพี่ขาอารุณศิลวัฒน์นะคะ ผิวเก่าๆคราบเขียวๆใครๆแบบนี้ค่ะพี่ๆค่ะเก่าจัดเก่าจริงเลยนะคะพี่ๆค่ะรายการนี้เนาะใครชอบใครใช่ใครถูกใจนะคะเหมือนเดิมค่ะพี่ติดต่อสอบถามกันเข้ามาได้เลยนะคะโทรมาปิดพักกับน้องได้เลยรายการนี้ไปที่หกร้อยบาทเท่านั้นค่ะพี่ รายการนี้จะเป็นเหรียญจิกโกค่ะพี่ค่ะ เหรียญจิกโกหลวงพ่อเงินวัดดอนยายหอมนะคะ เดี๋ยวตีกล้องให้ดูกันใกล้ๆค่ะพี่ค่ะเดี๋ยวตีกล้องให้ดูกันใกล้ๆเนาะ ประมาณนี้เลยค่ะพี่เม็ดหูเม็ดตานะคะ นี่โคกยายหอมนะคะเหรียญหลวงพ่อเงินนะคะพี่ค่ะ สวยเดิมเก่าเดิมจัดเลยค่ะพี่ค่ะหลวงพ่อเงินนะคะพี่พี่สองห้าศูนย์หกค่ะพี่ค่ะเก่าเดิมสวยเดิมเลยนะคะ ถ้าพี่ๆท่านใดชมไม่ชัดนะคะตาลายเนาะมองในคลิปวิดีโอแล้วตาลายสามารถทักขอดูภาพเพิ่มเติมได้นะคะอ่าช่วงนี้อาทิตย์นี้จะ ดูสั่นๆนิดนึงนะพี่นะพอดี ตำแหน่งไม่ค่อยยังไม่ค่อยลงตัวนะพี่นะนี่ ต้องจัดสถานที่ใหม่อีกสักหนึ่งครั้งนะคะพี่ ลำดับต่อไปเหรียญนี้นะคะจะเป็นหลวงปู่อินค่ะพี่พี่ค่ะ เสาห้าเหรียญปลอดภัยหลวงปู่อินนะคะ ด้านหลังจะเป็น สมเด็จพุทธจารย์โตนะคะ พรหมรังสีค่ะพี่ วัด อ่า ออกวัดไทรงามใต้นะคะ อำเภอไทรงามจังหวัดกำแพงเพชรนะคะพี่ขา องค์นี้รายการนี้เอาไปที่หกร้อยบาทเท่านั้นค่ะพี่ หกร้อยบาทนะคะ พี่ท่านใดเข้ามาเจอเจอกันนะคะ อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งกันไว้ค่ะพี่ขา ลงคลิปทุกวันนะคะ จะได้ไม่พลาดกันในทุกคลิปทุก อี พี เนาะ ลำดับต่อไปอันนี้นะคะ จะเป็นเหรียญนี้จะเป็นพระครูสังวราภิวัฒน์นะคะ สองห้าหนึ่งแปดค่ะพี่ เหรียญคมกริบเลยนะคะ เม็ดหูเม็ดตานะคะ ด้านหลังค่ะพี่ ผิวขัดทรายแบบนี้เลยนะคะ รายการนี้องค์นี้เอาไปที่หกร้อยบาทเช่นกันค่ะพี่ค่ะ หนึ่งองค์หกร้อยบาท สององค์หนึ่งพันบาทเท่านั้นค่ะพี่ๆ สององค์หนึ่งพันบาทนะคะ ดูชอบดูใช่จัดไปได้เลยไม่ต้องรอช้านะคะ รายการต่อไปเป็นเหรียญกระไหล่เงินค่ะพี่ค่ะ น้องตีกล้องให้ดูกันใกล้ๆค่ะพี่ นี่ เหรียญที่ระลึกปลอดภัยนะคะ พระ อ่า พระวิ นี่พี่ๆ เหรียญปลอดภัยนะคะ พี่ๆขาสวยๆเลย นะคะ ด้านหลังมีอักขระมีรอยยันต์นะคะ ปีพศสองห้าหนึ่งศูนย์นะคะ พี่ขาเหรียญปลอดภัยเหรียญนี้รายการนี้เอาไปที่หกร้อยบาทเท่านั้นค่ะพี่ขาหกร้อยบาทนะคะ รายการต่อไปค่ะพี่จะเป็นเหรียญหน้าเสือนะคะ เหรียญหลวงพ่อน้อยหน้าเสือค่ะ หลังมี อักขระนะคะ พี่ขาหลังมีอักขระนะ เหรียญหลวงพ่อน้อยนะคะ พี่ขาเดี๋ยว น้องตีกล้องให้ดูเนื้อหากันใกล้ๆนะคะพี่ อ่าภาพชัดไหมเสียงชัดไหมพี่ๆคอมเมนต์ขึ้นมาได้นะคะ รายการนี้สวยๆเลยค่ะพี่ขาดูเหรียญเก่าๆเลยนะ องค์นี้เหรียญนี้นะคะเหรียญหลวงพ่อน้อยหน้าเสือนะคะ น่าจะราวๆปีเอ่อ อ่ะรายการนี้เอาไปที่หกร้อยบาทเท่านั้นค่ะพี่ขาหกร้อยบาทนะคะถูกอกถูกใจจัดกันไปได้เลยไม่ต้องรอช้านะพี่นะ ลำดับต่อไปจะเป็นเหรียญลงยานะคะหลวงพ่อเดิมค่ะพี่ เหรียญลงยานะคะด้านข้างสองข้างเนาะ ด้านหลังค่ะพี่ขา เดี๋ยวตีกล้องให้ดูเนื้อหารายการนี้นะคะ พี่ขาใกล้ๆเนาะหลวงพ่อเดิมนะคะ ลงยาแบบนี้สวยๆเม็ดหูเม็ดตาชัดๆริ้วหน้าผากริ้วจีวรชัดเจนค่ะพี่ด้านหลังมีรอยจานอ่อนๆนะพี่นะ รายการนี้เหรียญนี้เอาไปที่ หกร้อยบาทค่ะพี่ขาหนึ่งองค์หกร้อยบาทสององค์หนึ่งพันบาทเท่านั้นนะคะพี่ๆราคาโปรโมชั่นราคาแบ่งปันกันเลยนะคะ องค์นี้เหรียญนี้รายการนี้ค่ะพี่เป็นรูปหล่อนะคะ รูปหล่อลอยองค์นะคะหลวงพ่อเดิมค่ะพี่นี่ สวยจัดชัดจริงแบบนี้นะคะริ้วหน้าผากริ้วจีวรต่างๆเห็นกันคมกริบแบบนี้ค่ะพี่คะ หลวงพ่อเดิมรายการนี้เอาไปที่หกร้อยบาทเท่านั้นค่ะพี่คะหกร้อยบาทนะคะ ลำดับต่อไปรายการต่อไปค่ะพี่เป็นเหรียญนะคะรูปเหมือนหลวงปู่ทิมค่ะ องค์นี้รายการนี้นะคะจะเป็นเหรียญหลวงปู่ทิมค่ะพี่ ตีกล้องให้เห็นเนื้อหากันใกล้ๆนะคะหลวงปู่ทิมนะคะพี่อิสริโกต่อโค้ดมาด้านล่างนะคะ รายการนี้สวยจัดชัดเจนค่ะพี่ค่ะผิวสวยๆเดิมๆแบบนี้รายการนี้เอาไปที่หกร้อยบาทเท่านั้นค่ะพี่ค่ะหกร้อยบาทนะคะ ใครดูชอบดูใช้จัดไปได้เลยไม่ต้องรอช้ากันค่ะพี่ค่ะเรียนรูปเหมือนหลวงปู่ทิมรายการนี้นะคะ ไปต่อค่ะพี่เป็นพระซุ้มกอนะคะไปพร้อมกรอบเก่าๆสวยๆเลยค่ะพี่ไปพร้อมกรอบเลยนะคะรายการนี้เนาะด้านหลังเป็นรอยตะไบรอยตัดแบบนี้ค่ะพี่ด้านหน้าเดี๋ยวตีกล้องกันนะคะนี่พี่ดูความเก่าดูความสวยความเดิมนะคะพี่ค่ะนี่ผิวพรรณประมาณนี้เลยนะคะ องค์นี้รายการนี้ค่ะพี่องค์นี้รายการนี้เอาไปที่หกร้อยบาทเท่านั้นนะคะพี่ค่ะหกร้อยบาทนะคะถูกอกถูกใจจัดกันไปได้เลยค่ะพี่อย่าไปรอช้านะคะพี่ค่ะอ่า ทางร้านนะคะส่งเร็วส่งไวส่งจริงส่งของทุกวันนะคะรายการนี้ไปที่หกร้อยบาทนะคะพี่ค่ะ ลำดับต่อไปนะคะจะเป็นเหรียญอ่าเหรียญสี่เหลี่ยมแบบนี้ค่ะพี่ หลวงปู่เผือกวัดกิ่งแก้วนะคะพี่ค่ะด้านหลังนะคะมีอักขระมีเอ่อยันแบบนี้นะคะพระครูกรุณา วิหารนะคะ วัดกิ่งแก้วค่ะพี่ รายการนี้นะคะแบ่งปันให้พี่ๆที่หกร้อยบาทนะคะพี่ๆค่ะ ลำดับต่อไปรายการต่อไปนะคะเป็นเหรียญตาลปัตรนะคะพี่ไม่แน่ใจเขาเรียกเหรียญตาลปัตรหรือเหรียญแอปเปิลเนาะพี่ๆเนาะหลวง พ่อสุดวัดกาหลงนะคะ พี่เหรียญหลวงพ่อสุดวัดกาหลงนะคะ สวยๆเลยค่ะพี่เหรียญนี้นะ ด้านหลังก็คือเส้นสายคมกริบค่ะพี่เส้นสายคมกริบแบบนี้เลยนะคะ ได้ไปไม่ผิดหวังกันแน่นอนนะคะ องค์นี้รายการนี้เอาไปที่หกร้อยบาทเท่านั้นค่ะพี่ค่ะหกร้อยบาทนะคะ ลำดับต่อไปรายการต่อไปค่ะพี่ลำดับต่อไปรายการต่อไปนะคะ เป็นนี่เลย เหรียญเต่านะคะพี่ค่ะเหรียญเต่าหลวงปู่หลิวนะคะ โค้ดชัดเจนแบบนี้ค่ะพี่นี่ เหรียญเต่าหลวงปู่หลิวนะคะ พี่ๆค่ะสวยๆคมๆเลย เส้นอักขระเส้นอะไรต่างๆนะพี่นะคมจัดชัดเจนแบบนี้ค่ะพี่ ต่อโค้ดมาสองข้างนะคะ องค์นี้เหรียญนี้รายการนี้ค่ะพี่ขาเอาไปที่ หกร้อยบาทเท่านั้นค่ะพี่ขาหกร้อยบาทแล้วกัน แบ่งปันให้พี่ๆทุกท่านเลยนะคะ ขออยู่ที่หกร้อยบาทนะคะพี่ๆค่ะ รายการสุดท้ายของ อี พี นี้นะคะ พี่จะเปิดด้วยมีดค่ะพี่ เป็นมีดนะคะ น่าจะหลวงพ่อเดิมนะพี่นะมีดหลวงพ่อเดิมเนาะ ได้ไปสวยๆค่ะพี่รอยจานชัดเจนนะคะ รอยยันชัดๆแบบนี้นะคะอักขระชัดเจนแบบนี้ค่ะพี่ได้ไปไม่ผิดหวังกันแน่นอนนะคะดำฝักถอดออกจากกันได้นะพี่นะสวยจัดชัดเจนค่ะพี่ เล่มนี้นะคะ ขอที่หกร้อยบาทละกันนะคะ พี่ค่ะแบ่งปันให้พี่ทุกท่านที่หกร้อยบาทนะคะถูกอกถูกใจจัดกันไปได้เลยค่ะพี่อย่าไปรอช้านะคะพี่ค่ะอ่า ลำดับนี้รายการนี้นะคะพี่ค่ะหกร้อยบาทนะคะพี่ค่ะวันนี้ อี พี นี้นะคะน้องหยิบพาพี่รับชมกันครบทุกรูปทุกองค์ทุกรายการแล้วนะคะหากพี่ๆท่านใดสนใจก็สายด่วนสายตรงมาหาน้องได้เลยนะคะ อี พี นี้หากพูดอะไรผิดพลาดประการใดไปนะคะหรือว่าภาพไม่ชัดเสียงไม่ชัดยังไงต้องกราบขออภัยด้วยนะคะแล้วเรามาเจอเจอกันใหม่ใน อี พี หน้าค่ะพี่ค่ะสวัสดีค่ะ